สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้ลุงเหิมป้าเทาพากลับบ้านค่ะ วันนี้กลับบ้านเลิกงานแล้วบ่ายสามนะคะ กลับบ้านนั่งรถไฟฟ้าค่ะ ออกจากศิริราชแล้วค่ะ นี่จะเป็นถนน ถนนที่ว่าอยู่ อยู่ข้างหน้าของ ตึกแปดไร่ แล้วก็สถานีตำรวจของรถไฟนะคะ อันนี้ นี่ค่ะ เป็นถนนสะพานขึ้นนี้จะไปอรุณอรุณอมรินทร์เขาอะค่ะ อันนี้จะเป็นตลาด ที่สีเขียวๆนี่จะเป็น ตลาดรถไฟนะคะ หรือตลาดสาราน้ำร้อน อันนี้ อันนี้ค่ะ เราออกมาแล้ว อ่า ตอน ตอนมาเราก็จะสวนมาเหมือนรถเก๋งสวนมานะคะ ขากลับเราก็ไปทาง ทางเดิมค่ะ แต่ก็จะเลี้ยวซ้ายนะคะ ออกตัดไป ตัดไป แยกไฟฉายอะค่ะ ตรงนี้จะถึงแค่สถานีธนบุรีนะคะ สถานีรถไฟธนบุรี ขอบคุณนะคะที่รับชม เจอกันคลิปหน้านะคะ อันนี้เส้นทางกลับบ้านของป้าเทากับลุงเหิมนะคะ ท้ายคลิปค่ะ แล้วมีเหยื่อตกปลาลุงเหิมป้าเทามาจำหน่ายนะคะ ทักเข้ามาได้นะคะ เอฟ ซี ที่มีเพื่อนหรือ ญาติพี่น้องนะคะ ที่ชอบตกปลานะคะ ทักเข้ามาได้ค่ะ ราคาก็เป็นกันเองนะคะ ส่งทุกที่เลย ขอบคุณนะคะ